สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนันทนัทโกยทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สมบัติของวัสดุรอบตัวเราค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐาน ว สองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ว สองจุดหนึ่ง ป สี่ ข้อที่หนึ่งค่ะว สองจุดหนึ่ง ป สี่ ข้อที่สองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการนำความร้อนของวัสดุต่างๆได้ สอง ปฏิบัติกิจกรรมชนิดของวัสดุที่นำความร้อนได้ สาม เป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบและมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ สมบัติของวัสดุรอบตัวเราแบ่งออกเป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุจะแบ่งออกเป็นความแข็งของวัสดุ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องของสมบัติทางกายภาพ ด้านการนำความร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันทบทวนเรื่องสมบัติทางกายภาพ ด้านความแข็งของวัสดุ และด้านสภาพยืดหยุ่นของวัสดุกันก่อนนะคะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุ ด้านความแข็ง วัสดุแต่ละชนิดนะคะ จะมีความแข็งแตกต่างกัน วัสดุชนิดใดที่ทนต่อแรงขูดขีด เราเรียกว่าวัสดุที่มีความแข็งนะคะ โดยวัสดุที่มีความแข็งมากกว่า จะขูดวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าให้เป็นรอยได้ค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านสภาพยืดหยุ่น วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ก็คือวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำและสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ค่ะ ส่วนวัสดุที่ไม่มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ก็คือวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำแต่ไม่สามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ค่ะ เมื่อเราหยุดออกแรงกระทำนะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นจะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้หากเราออกแรงกระทำมากเกินไปออกแรงกระทำบ่อยๆหรือออกแรงกระทำเป็นระยะเวลานานค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะลองใช้มือแตะแก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนและแก้วพลาสติกที่ใส่น้ำร้อนและร่วมกันตอบคำถามกระตุ้นความคิดกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพอเราเอามือแตะไปแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าวัสดุนะคะหลายอย่างเนี่ยที่นำมาทำของใช้เกี่ยวข้องกับความร้อนหรือวัสดุบางอย่างที่ร้อนง่ายบางอย่างก็จะร้อนยากนะคะวัสดุแต่ละชนิดเนี่ยจะส่งผ่านความร้อนได้เท่ากันหรือไม่คะ ตัวอย่างคำตอบนะคะก็คือไม่เท่ากันค่ะขึ้นกับชนิดของวัสดุวัสดุบางชนิดนะคะจะนำความร้อนได้เร็ววัสดุบางชนิดก็จะนำความร้อนได้ช้าส่วนวัสดุบางชนิดก็จะไม่นำความร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนร่วมกันยกตัวอย่างสิ่งของที่นำความร้อนโดยผู้แทนนักเรียนนะคะบันทึกคำตอบในแผนภาพความคิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแผนภาพความคิดกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างแผนภาพความคิดค่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งของที่นำความร้อนเนี่ยมีหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อชามกระเบื้องกระทะช้อนโลหะหรือแม้กระทั่งถาดสแตนเลสค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะร่วมกันค้นหาข้อมูลตอบคำถามสำคัญเพื่อเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยคำถามมีอยู่ว่า วัสดุชนิดใดสามารถนำความร้อนได้ค่ะ ถ้ายังตอบคำถามไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเรามาร่วมกันทำกิจกรรมชนิดของวัสดุที่นำความร้อนกันได้ค่ะ โดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คนคละความสามารถแต่ละกลุ่มนะคะร่วมกันอย่างรวมพลังศึกษาและอ่านวิธีทำกิจกรรมเรื่องชนิดของวัสดุที่นำความร้อนค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ตะเกียบโลหะหนึ่งข้าง สอง ตะเกียบไม้หนึ่งข้าง สาม ตะเกียบพลาสติกหนึ่งข้าง สี่ แท่งแก้วคนสารหนึ่งแท่ง ห้า ดินน้ำมันหนึ่งก้อน หก บีเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งใบ เจ็ด น้ำร้อนที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส วิธีทำ หนึ่ง นักเรียนแบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มปั้นดินน้ำมันขนาดเท่ากันจำนวนสี่ก้อนนะคะ ติดกับปลายตะเกียบโลหะ ตะเกียบไม้ ตะเกียบพลาสติก และแท่งแก้วคนสาร โดยให้อยู่ในระดับความสูงเดียวกัน ดังภาพที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ สอง ใส่น้ำร้อนปริมาณ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีกเกอร์ นำวัสดุทั้งสี่ชนิดใส่ลงในบีกเกอร์พร้อมๆกัน แล้วสังเกตลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมาพร้อมกับบันทึกผลค่ะ อย่าลืมนะคะ ระหว่างที่ทำการทดลอง นักเรียนระมัดระวังขณะเทน้ำร้อนลงในบีกเกอร์กันด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปรายก่อนทำกิจกรรม โดยตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมดังนี้ค่ะ คำถามก่อนทำกิจกรรม คำถามสำคัญในการทดลองคืออะไร คำตอบนะคะ วัสดุชนิดใดสามารถนำความร้อนได้ค่ะ เพราะเหตุใดภาชนะหุงต้มจึงทำมาจากวัสดุโลหะค่ะ แนวคำตอบนะคะ โลหะเป็นวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อบ่งชี้การนำความร้อนของวัสดุและบันทึกผลการทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมได้เลยค่ะ บันทึกผลการทดลอง ตารางลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมาของวัตถุแต่ละชนิด วัตถุนะคะก็จะมี หนึ่ง ตะเกียบโลหะ สอง ตะเกียบไม้ สาม ตะเกียบพลาสติก สี่ แท่งแก้วคนสาร ในส่วนของชนิดของวัสดุนะคะ ถ้าเป็นตะเกียบโลหะก็คือโลหะนะคะ ลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมา ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมาเป็นลำดับแรกค่ะ สอง ตะเกียบไม้นะคะ ชนิดของวัสดุก็จะเป็นไม้นะคะลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมาก็ดินน้ำมันไม่หลุดร่วงนะคะ สาม ตะเกียบพลาสติกนะคะ ชนิดของวัสดุก็จะเป็นพลาสติกค่ะ ในส่วนลำดับนะคะ ดินน้ำมันไม่หลุดร่วงค่ะ สี่ แท่งแก้วคนสารนะคะ ชนิดของวัสดุก็คือแก้ว ลำดับที่ดินน้ำมันหลุดร่วงลงมานะคะ ดินน้ำมันไม่หลุดร่วงค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลผลการทำกิจกรรมระหว่างกลุ่มค่ะ หลังจากนักเรียนทำกิจกรรมและบันทึกผลการทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้แทนนักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลการทำกิจกรรมหน้าชั้นเรียน เพื่อเปรียบเทียบและตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และอภิปรายผลการทำกิจกรรม โดยร่วมกันตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมค่ะ คำถามหลังการทำกิจกรรม ตะเกียบโลหะ ตะเกียบไม้ ตะเกียบพลาสติก และแท่งแก้วคนสาร ทำจากวัสดุชนิดใดบ้างคะ ลองตอบกันดูนะคะ แนวคำตอบนะคะ ตะเกียบโลหะทำจากโลหะ ตะเกียบไม้ทำจากไม้ ตะเกียบพลาสติกทำจากพลาสติก แท่งแก้วคนสารทำจากแก้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ดินน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ดูจากตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมและตอบคำถามได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ ดินน้ำมันที่ติดอยู่บนตะเกียบโลหะเนี่ยจะหลุดร่วงลงมา เพราะวัสดุประเภทโลหะสามารถนำความร้อนได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ดินน้ำมันร่วงเร็วที่สุดบนวัสดุชนิดใด และร่วงช้าที่สุดบนวัสดุชนิดใดค่ะ ดินน้ำมันหลุดร่วงเร็วที่สุดบนวัสดุประเภทโลหะ คือตะเกียบโลหะ และไม่หลุดร่วงบนวัสดุประเภทไม้ พลาสติก และแก้วค่ะ สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร วัสดุแต่ละชนิดสามารถนำความร้อนได้แตกต่างกัน วัสดุที่นำความร้อนได้คือโลหะ ส่วนวัสดุที่ไม่นำความร้อนคือไม้ พลาสติก และแก้วค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนร่วมกันสรุปเรื่องสมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนค่ะ การนำความร้อนของวัสดุหมายถึงความสามารถของวัสดุในการส่งผ่านความร้อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ค่ะ วัสดุแต่ละชนิดเมื่อได้รับความร้อนแล้วจะยอมให้ความร้อนผ่านได้ไม่เท่ากัน วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เราเรียกวัสดุนั้นว่าตัวนำความร้อน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่น เงิน เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียมค่ะ ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ เราเรียกวัสดุนั้นว่าฉนวนความร้อน ซึ่งวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อน เช่น แก้ว พลาสติก ผ้า กระดาษ กระเบื้อง และไม้ค่ะ เรามาดูภาพกระทะกันนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนของกระทะนะคะทำจากอลูมิเนียม ซึ่งนำความร้อนได้ดี ในส่วนของด้ามจับกระทะนะคะ จะทำจากพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนความร้อน เพื่อไม่ให้ความร้อนมายังมือของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะร่วมกันสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านการนำความร้อนโดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ ตัวอย่างแผนภาพความคิดของสมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านการนำความร้อนนะคะจะเห็นได้ว่าแผนภาพความคิดจะมีการนำความร้อนของวัสดุโดยการบอกความหมายนะคะแล้วก็มีตัวนำความร้อนนะคะฉนวนความร้อนซึ่งก็คือบอกความหมายแล้วก็ให้ตัวอย่างด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนแต่ละคนสำรวจและสังเกตวัสดุในบ้านที่สามารถนำความร้อนและเป็นฉนวนความร้อนอย่างละสองชนิดโดยวาดภาพหรือถ่ายภาพประกอบก็ได้นะคะจัดจำแนกประเภทของตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อนแล้ววางแผนออกแบบจัดทำเป็นสมุดภาพและจัดทำเป็นชิ้นงานค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบประเมินชิ้นงานการจัดกระทำและนำเสนอสมุดภาพซึ่งจะมีรายการการประเมินก็คือการจัดกระทำและการนำเสนอสมุดภาพโดยมีระดับคุณภาพเป็นระดับสี่ระดับสามระดับสองและระดับหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันนำเสนอชิ้นงานสมุดภาพและสรุปเรื่องสมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างผลงานของนักเรียนกันนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการบอกความหมายและบอกตัวอย่างของวัสดุมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการนำความร้อนเหมือนกันนะคะก็จะบอกทั้งตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อนด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ แบบทดสอบประนัยเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่สี่สมบัติของวัสดุรอบตัวเราเรื่องสมบัติทางกายภาพด้านการนำความร้อนค่ะเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งถ้าจัดจำแนกวัสดุออกเป็นสองกลุ่มดังนี้กลุ่มที่หนึ่งเหล็กทองแดงเงินกลุ่มที่สองไม้กระเบื้องพลาสติกข้อใดเป็นเกณฑ์ที่ใช้จัดจำแนกวัสดุ หนึ่ง สี สอง พื้นผิว สาม สภาพยืดหยุ่น สี่ การนำความร้อนค่ะ ลองตอบกันดูนะคะ ถูกต้องเลยค่ะก็คือข้อที่สี่นะคะเหตุผลก็เพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะเหล็กทองแดงแล้วก็เงินนะคะถือว่าเป็นตัวนำความร้อนเป็นวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดีค่ะ กลุ่มที่สองนะคะคือไม้กระเบื้องพลาสติกก็คือฉนวนความร้อนเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดกล่าวถูกต้อง A กระทะอลูมิเนียม ยางรถยนต์ ตะเกียบไม้ เป็นตัวนำความร้อน B วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เรียกว่าตัวนำความร้อน C ด้ามจับกระทะเป็นฉนวนความร้อน หนึ่ง ข้อ A และ B สอง ข้อ B และ C สาม ข้อ A และ C สี่ ข้อ A B และ C ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ เหตุผลก็เพราะว่า B นะคะ เป็นวัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เช่น โลหะ เราเรียกว่าตัวนำความร้อนค่ะ ส่วน C นะคะ ด้ามจับกระทะเป็นฉนวนความร้อน เพื่อไม่ให้นำความร้อนมายังมือของเราค่ะ ส่วน A นะคะ กระทะอลูมิเนียม เป็นตัวนำความร้อน ยางรถยนต์และตะเกียบไม้ เป็นฉนวนความร้อนค่ะ ต่อไปข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นฉนวนความร้อนทั้งหมด หนึ่ง ยางรถยนต์ ไม้บรรทัดเหล็ก สอง ถุงมือจับของร้อน ถาดไม้ สาม ทัพพีไม้ ตะเกียบเหล็ก สี่ กระทะทองเหลือง และเงินค่ะ ลองตอบกันดูนะคะ ถูกต้องค่ะ คำตอบก็คือข้อที่สองนั่นเองนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าถุงมือจับของร้อนและถาดไม้เป็นฉนวนความร้อน ส่วนในข้อที่หนึ่งนะคะ ยางรถยนต์เป็นฉนวนความร้อน ไม้บรรทัดเหล็กเป็นตัวนำความร้อนค่ะ ส่วนในข้อที่สามนะคะ ทัพพีไม้เป็นฉนวนความร้อน ตะเกียบเหล็กเป็นตัวนำความร้อน ส่วนในข้อที่สี่นะคะ กระทะทองเหลืองและเงินเป็นตัวนำความร้อนทั้งคู่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องการนำความร้อนนะคะ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะนำเรื่องนี้นะคะ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ